ดาราสาวสวยโสดรวยสวนกระแสโควิดซื้อคอนโดเกือบ40 ล้าน อีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยแซ่บมากความสามารถอย่างจอยรินลณีดาราสาวที่ทั้งโสดสวยและรวยมาก โดยเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วมากมาย ทั้งละครโฆษณาอีเวนต์และแขกรับเชิญรายการต่างๆ อย่างล่าสุดเธอมาร่วมพูดคุยสนุกๆผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ผ่านช่องวัน 31โดยมีบางช่วงบางตอนที่ถูกถามถึงความรวยสวนกระแสยุคโควิด-19 เรื่องซื้อคอนโดหนูกลางเมืองโดยถามว่า คอนโดใหม่ที่ซื้อกลางเมือง 40 ล้านจริงไหม เรื่องนี้เธอบอกว่าไม่จริงไม่ถึงค่าสาเหตุที่ซื้อช่วงโควิดเป็นช่วงที่อสังหาริมทรัพย์ลง เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะลดราคาลงค่อนข้างเยอะมากช่วงโควิด1จอยตระเวนดูคอนโดทุกที่เลย ด้วยความที่จอยจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้บ้างเพื่อจะให้ปล่อยเช่าคือเขาลดราคาไปเยอะมากหลายล้านเลย ก็ตัดสินใจจะซื้อแต่ว่าจอยไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะจอยก็ยังผ่อนตอนนี้ก็มีผู้เช่าอยู่ ผู้เช่าก็เป็นคนผ่อนให้จอยถามว่าตอนนี้มีปล่อยเช่ากี่ที่ก็3ที่ค่ะเป็นการลงทุนระยะยาวแล้วมีรายได้ที่แน่นอน ถามว่าเอาดีทางนี้ไหมคือชอบที่จะดูอสังหาริมทรัพย์ชอบที่จะซื้อทาวน์โฮมซื้อคอนโดทุกที่มีคนเช่ามีคนอยู่ เพราะฉะนั้นจอยถือว่าซื้อมาแล้วให้คนอื่นเช่าแล้วสุดท้ายมันก็เป็นของเรา